สวัสดีครับ <coughs> ก็เดี๋ยวมาทดสอบรันโค้ดกันนะครับ อันนี้คือโค้ดที่ผมเขียนไว้นะครับ โค้ดที่เขียนไว้ เขียนโค้ดเสร็จปุ๊บก็สั่งรันนะเพื่อตรวจทดสอบการทำงานว่ามันโค้ดที่เรารันใช้ได้ไหม อันดับแรกคือมั่นใจแล้วใช้ได้ เพราะว่ามัน connect เข้ากับ มันติดต่อกับโมเดลได้เรียบร้อยแล้ว ครับ อันนี้ก็เป็นโค้ดต้นแบบเนาะ เป็นโค้ดต้นแบบก็คือยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เขียนเก็บเอาไว้ เตือนว่าวันที่เท่าไหร่ที่ผมเขียนโค้ดนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วก็น่าจะใช้งานได้นะครับ คราวนี้โค้ดนี้ทำยังไงนะครับ คือเราเนี่ยบางทีเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเซตค่า numbering ต่างๆ เซตค่า numbering ต่างๆ ก็คือ บางทีมันมีความยาก สมมติเราต้องไปนั่ง set filter เฉพาะเพจนู้นเพจนี้เพจนี้เพจนั้นอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยคิดขึ้นมาว่าเดี๋ยวผมจะทำเครื่องมือสำหรับการใช้ numbering ที่มันง่ายๆนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการเก็บค่า value ต่างๆนะครับ อันนี้สมมติอันนี้ก่อน อันนี้ผมทดสอบก็คือว่า อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะติ๊กใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วผมก็จะเขียนเป็น เช่นตัวนี้เป็น secondary part ก็เป็น SE แล้วกันนะครับ เป็น เดี๋ยวผมก็ใส่โค้ดตัวนี้เข้าไปว่าเป็น SE นะครับ เป็น SE ก็คือแทน secondary part นะภาษาไทย SE SE นะครับ start number ก็เป็น 2001 นะครับ ทั้งข้างล่างข้างบน นะครับ น้องๆถาม คิดว่าจะทำโค้ดต่อไหม น่าจะทำต่อนะ อันนี้มันเป็นแค่โค้ดต้นแบบ เพราะเดี๋ยวผมต้องเก็บค่า value เอาไว้ สมมุติเรามี 5 sequence อย่างเงี้ย เราก็โหลดเฉพาะ sequence ใคร sequence มันก็โหลด value ลงมาใช้งานได้นะครับ ประมาณนั้น อันนี้เป็นโค้ดต้นแบบก่อนนะครับ แล้วตัว main part เนี่ยนะครับ ในช่องเนี้ยผมก็ใส่เพื่อไม่ให้กระทบกับ numbering ผมก็ใส่เป็น Z เอาไว้ นะครับ start ที่ 1 นะครับ อันนี้เป็นของ sequence ตึงต่างว่าอันนี้เป็น beam นะครับ เป็น beam เป็น BE ของ sequence 1111 ประมาณนี้นะครับ อันนี้ เวลาที่ผมทำตัวนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ ผมก็กดสั่ง assign number assign number ปุ๊บ เขาก็สั่งให้ผมเลือก ผมก็ครอบไปเลยครับ ครอบไปที่โมเดลกด enter 1 ที นะครับ 3 ชิ้นงาน 3 ชิ้นงานที่มีการ assign ค่าตัวนี้ลงไปนะครับ 3 ชิ้นงาน ก็คือผมเขียนว่า ไอตัวเนี้ยถ้ามันชื่อ <laughs> มันขึ้นต้นด้วยตัว C นะครับ ขึ้นต้นด้วยตัว C นะครับ ให้เป็น HSE ประมาณนี้ นะครับ ขออภัยช่วงนี้ไอหนักมากไอต่อเนื่อง เดี๋ยวอมยาแป๊บนึง นะครับ ดูว่าทดสอบว่าอันเนี้ยโค้ดตัวนี้เปลี่ยนจริงไหมสมมุติว่า C channel อย่างเงี้ยใช้เป็น CC นะครับเป็นใช้เป็น CC เป็น CC เป็น CC ตัวนี้ก็ใช้เป็น C type อย่างเดียว นะครับ ผมก็สั่ง assign ครับก็ให้ผมเลือก member ผมก็เลือกไปมั่วๆครับผมก็ enter พอผม enter ปุ๊บเนี่ยนะครับ ตัวนี้ยังเป็น SE อยู่เหมือนเดิมเพราะว่าตอนที่เราเปลี่ยนที่แรกเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่ครั้งที่มันเปลี่ยนไปเพราะเราใช้ W type กับตัว C type แต่ตัวเนี้ยจะเปลี่ยนเฉพาะตัว C อย่างเดียว นะฮะตัว C ก็เป็นตัวนี้ นะครับ การทดสอบตรงนี้เป็นโค้ดต้นแบบโค้ดต้นแบบหมายความว่ายังไงเดี๋ยวผมก็จะมีแผนเขียนว่ามา beam ใน1 member ใน1 assembly มีอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็ apply ค่ามาตรงนี้เลยทีเดียว นะครับอันนี้ผมลองเป็นเพจบ้างแล้วกัน นะครับเป็นเพจ นะครับเป็น PL เพราะว่าอะไรเพราะตัวเนี้ยเพจเป็นเพจก็คือ profile prefix ที่เขาขึ้นนะครับมันจะเป็น PL นะครับตัวนี้มันขึ้นด้วย prefix PL ตัวนี้ นะครับ ขึ้นด้วย PL นะครับขึ้นด้วย PL นะครับแต่แล้วผมก็เปลี่ยนตัวนี้เป็น PP PP นะครับ ก่อนจะเปลี่ยนผมจะดูให้ก่อนนะครับว่าตัวนี้เป็น SEC นะครับเป็น 11ไม่ใช่2001นะครับ ผมก็รวบไปรวบตัวนี้ไปนะครับแล้วผมก็สั่ง ไม่ใช่ผมก็กด assign ก่อน assign ปุ๊บแล้วเขาก็ให้ผมรวบผมก็รวบไป กด enter เข้าไป นะครับ เมื่อกี้ที่เรา นะครับมันก็จะเปลี่ยนให้เลย คราวนี้คำถามที่มันเกิดขึ้นคือมันสะดวกยังไงสมมุติว่าจริงๆถ้าคนทำงานจริงเราจะเข้าใจว่าไอ้ทั้งตัวเนี้ยสมมุติว่าตัวเนี้ยมีประมาณ20อันนะครับเรา copy ไปเลยครับ20อัน นะครับ20อันลักษณะแบบนี้20อัน20อัน20อัน30อันลักษณะแบบนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะรวบตัวนี้แล้วผมจะแก้นะครับผมจะรวบตัวนี้ แล้วผมจะแก้ตัวนี้ออกไป นะครับรวบนี้แล้วแก้ออกไป แก้ออกไปนะครับเป็น star assign เขาฟ้องว่า no part select ช่วย1 1เป็น W ผมขึ้น W ก่อน นะครับ รวบ enter อ๋อ ผมลืมใส่ number ครับใส่เป็น0ใส่เป็น1ครับ เป็น W เป็น C เป็น PL เพื่อผมต้องการแก้ตัว start number นะครับ สั่ง assign เขาก็ให้เรา select number เราก็กด enter พอกด enter ปุ๊บเนี่ย25 เบอร์เขาก็จะแก้ไปเลยเห็นไหมครับ แก้ไปเลย ตอนนี้ถ้าผมเช็คนะครับ ผม escape ออกมาก่อนนะครับ ออกจากคำสั่งก่อน ถ้าผมเช็คตัวนี้เห็นไหมครับ number ตัวนี้จะกลับมาเป็น 1 เป็น 1 clear number เรียบร้อยแล้วนะครับ สมมุติว่าถ้าผมบอกว่าถ้าเป็น WC นะครับ ให้เป็น M ให้เป็น M นะครับ start ที่ 3001 3001 นะครับ ไม่เอาตัว main part ไม่เอาตัว main part ไม่ต้องมายุ่งกับมันนะครับ ผมก็กด assign เขาก็บอกให้ผมเลือก member ที่ผมต้องการ assign ผมก็กด enter อีกทีนึงนะครับเขาก็ฟ้องมา 15 15 15 number ที่มีการใส่ค่าไปแล้วนะครับ ก็นะครับ ก็เห็นไหมครับ ก็จะ automatic แก้ตรงนี้ให้เลยนะครับ ก็อันนี้เป็นไอเดียที่ผมทำขึ้นมานะครับ ไม่รู้จะทำทิ้งทำขว้างหรือเปล่า